สวัสดีครับท่านสมาชิกสภาวิศวกร วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งคณะอนุกรรมการสวัสดิการสภาวิศวกรสมัยที่ 7 จะมานำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน และเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของท่าน โดยวันนี้ ผม นะครับก็จะมาพูดเรื่อง ไวรัสโคโรนา เชื้อโรค COVID-19 และห้องความดันลบระบบปรับอากาศและระบายอากาศที่จะเป็นระบบที่มาป้องกัน การติดเชื้อต่างๆก็มารู้จักกัน นิดหน่อยนะครับผมชื่อชัชวาล คุณค้ำชูนะครับ เป็นอดีตกรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 5 และสมัยที่ 6 ในปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น กรรมการจรรยาบรรณสภาวิศวกรสมัยที่ 7 แล้วก็มีตำแหน่งต่างๆตามสไลด์ที่โชว์อยู่หน้าจอนี่แหละครับ ก็ยินดีที่ได้เข้ามา บรรยายให้ความรู้กับสมาชิก ฟังในวันนี้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็คงจะต้องพูดถึงว่าภาพสไลด์ต่างๆ และรูปภาพต่างๆที่ได้มาใช้บรรยายในวันนี้ เป็นการสืบค้นผ่านจากอินเทอร์เน็ตและผ่าน Google เนื่องจากว่าบางภาพมีลิขสิทธิ์อยู่ซึ่งเจตนารมณ์ของการมาบรรยายวันนี้ก็เผยแพร่ ความรู้ให้กับประชาชนหรือสมาชิกไม่ได้หวังค้ากำไรต่างๆ จึงไม่คิดว่าจะเป็นการทำให้ เจ้าของภาพสไลด์ได้รับความเสียหายจึงต้องขออนุญาตใช้สไลด์ของท่าน ในการมาพูดบรรยายวันนี้นะครับ ก็คงต้องกลับมาว่า COVID-19 คืออะไร นะครับโรคอุบัติใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนี้เนี่ย มันก็ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆในโลกเรา แต่ว่า COVID-19 เป็นโรคที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงประมาณปีที่แล้วปี 19 โดยเกิดที่ประเทศจีนณเมืองอู่ฮั่น นะครับเมื่อประมาณเดือนธันวาคม 2019 ขณะนี้ก็ระบาดไปทั่วโลกแล้ว แล้วก็ส่งผลกระทบกับหลายๆประเทศทั่วโลกทำให้เศรษฐกิจ และก็การธุรกิจต่างๆเสียหายไปหมดรวมถึง ชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั่วๆไปก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับไม่สามารถอยู่ใน ชีวิตปกติได้ เชื้อโรคโคโรนาไวรัสก็คือจริงๆคือไอไวรัสชนิดหนึ่งเป็น RNA สายเดี่ยวซึ่งเหมือนกับเป็นโปรตีนตัวหนึ่ง นะครับมีสภาพ ที่ว่า ต้องอาศัยอยู่กับสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ โดยตัวโรคตัวนี้สามารถติดต่อได้ทั้งในคนและสัตว์ แล้วก็ในอดีตนี่ ก็มาจากค้างคาวนะครับ ซึ่งโรคตัวนี้นี่มีผลโดยตรงกับระบบทางเดินหายใจ ซึ่ง คล้ายๆกับหวัดทั่วๆไป ที่เราเป็นกันอยู่แต่ว่าหวัดทั่วๆไปมันก็ไม่รุนแรงมากอย่างมากก็หายใจขัด แต่ตัวโคโรนาไวรัส 19 นี้มันรุนแรงจนทำลายทั้งระบบเยื่อหุ้มปอดหรือระบบปอดต่างๆรวมถึงอาจจะทำลายระบบทางเดินอาหารระบบประสาทอย่างที่เราเห็นว่าการกินอาหารก็จะไม่ได้กลิ่นได้รสชาติต่างๆระบบดมกลิ่นก็ไม่สามารถดมกลิ่นได้ทำให้คนที่เป็นโรคนี้จึงต้อง สูญเสียระบบ สัมผัสต่างๆพวกนี้ไป จากระบาดวิทยา เชื้อโรคโคโรนาไวรัสนี่พบมาทั่วโลกโดยในเฉพาะในเขตอบอุ่นนะครับซึ่งจะพบตัวนี้เยอะ และจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่เชื้อโรคตัวนี้จะอยู่นานกว่าทำให้เกิดผลโดยตรงกับระบบทางเดินหายใจ ส่วนบนได้ถึง 35% ส่วนระบบไข้หวัดที่เกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสอาจสูงถึง 15% อาจเกิดการติดเชื้อได้ในกลุ่มทุกๆกลุ่มอายุแต่ว่ากลุ่มผู้สูงอายุนี่จะมีผลกระทบมากกว่าในเด็กนะครับเพราะว่าระดับภูมิคุ้มกันต่างๆก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็ความแข็งแรงของ ร่างกายต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ นะครับ สำหรับ การติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงหรือซาร์โคโรนาไวรัสที่พบการระบาดเมื่อปี 2546 ได้พบที่ประเทศจีนแล้วก็แพร่ไปทั่วโลก พบรายงานผู้ป่วยโรคซาร์ทั้งสิ้นมากกว่า 8,000 รายและเสียชีวิตมากกว่า 750 ราย โรคลักษณะโรคการติดเชื้อไวรัสโคโรนา ในระบบทางเดินหายใจ อาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ปวดศีรษะน้ำมูกไหลเจ็บคอไอโดยในการ ที่เกิดขึ้นนี้อาจจะมีลักษณะของอาการปอดอักเสบหรือนิวโมเนียนะครับแล้วก็หลอดลมฝอยอักเสบ ทั้งในเด็กโต อาจจะเป็นอาการของหอบหืดส่วนในผู้ใหญ่อาจจะพบลักษณะเป็นปอดอักเสบ หลอดลมอักเสบเรื้อรังหรืออาจจะกลับมาเป็นเชื้อซ้ำของโรคหอบหืดได้อาจทำให้เกิดอาการรุนแรงได้มากขึ้นในผู้สูงอายุ หรือผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง โดยการพบใน เชื้อแบบไม่แสดงอาการก็พบในทุกอายุ เนื่องจากว่าความแข็งแรงของร่างกายของแต่ละคนไม่เท่ากัน หากอาการ ที่แสดงออกมามักพบกับผู้ที่ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจอื่นๆเช่น ไรโนไวรัสหรือแอดิโนไวรัสหรือเชื้ออื่นนะครับการติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงหรือซาร์ตัวนี้ก็เป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งพบ ในอดีตมานะครับซึ่งทำให้อาการ เกิดอาการไข้ปวดศีรษะอ่อนเพลียหรือเป็นอาการคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ ไอหอบหืดเหนื่อยอย่างเร็ว อัตราการตายจะสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่สูงอายุที่มีโรคประจำตัว แล้วก็การติดเชื้อในโคโรนาไวรัสในระบบทางเดินอาหาร มักพบในเด็กมากกว่าในผู้ใหญ่ นะครับตัวไวรัสโคโรนาไวรัส 19 จะมีการฟักตัวในร่างกายคนประมาณ 2 วัน หรืออาจจะถึง 4 วัน แต่โรคซาร์จะฟักตัวถึง 7 วัน ถ้าโคโรนาไวรัสมักจะฟักตัวถึง 14 วันก็เป็นระยะฟักตัวที่ ต้อง พึงระมัดระวังไม่ให้ไปกระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นต่อไปการเผยแพร่โรคไปสู่ผู้อื่นเนี่ย ก็เกิดได้หลายวิธีนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการสัมผัสกับสารคัดหลั่งที่ออกมาจากทางเดินหายใจหรือสัมผัสจากเชื้อที่เกิดจากการ จามไอออกมาทางจมูกนะครับทำให้ผู้ป่วยที่แพร่เชื้อนี้ไอออกมาเมื่อเราอยู่ใกล้ก็จะได้รับเชื้อโดยสัมผัสตัวดรอปเล็ตหรือละอองน้ำตัวนี้ออกไปแต่ยังไม่มีการบอกว่าเป็นการแพร่เชื้อโดย airborne ยกเว้นว่าในกรณีที่ไปอยู่ในที่อับอากาศ นะครับถึงจะเกิดการแพร่เชื้อทาง airborne เนื่องจากว่าตัวเชื้อจะหมุนเวียนอยู่ในห้องนานๆนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ ก็เชื้อนี้ก็ระบาดอยู่แถวยุโรปโดยศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยหางโจวมณฑลเจ้อเจียงได้พบว่าเชื้อไวรัสโคโรนา 19 กลายพันธุ์ไปแล้ว 30 กว่าสายพันธุ์และปัจจุบันนี้ก็มีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆอยู่ในหลายๆพื้นที่ทำให้ แนวทางการ รักษา ต่างๆก็วุ่นวายยุ่งยากซับซ้อนขึ้น นะครับ นี่คือรูปของตัว จำลองของตัวเชื้อโรค COVID-19 นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแพร่อยู่ 7 สายพันธุ์ที่แพร่ในมนุษย์เรา อย่างรวดเร็วง่ายดายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่แปลงกายไปนี้ก็จะเป็นเชื้อที่ติดต่อได้ง่ายมากกว่าเดิม จากการเริ่มต้นมาใหม่ๆ ครับที่มาของตัวโคโรนา ไวรัส 19 นะครับหรือ COVID-19 นี้ ก็พบว่า มาจากค้างคาว ซึ่งเป็นตัวกักเก็บเชื้ออย่างดีของตัว COVID-19 นี้ คือตัวค้างคาวนี่มันจะมี ที่กักเก็บเชื้อโรคตัวนี้ทำให้มันแพร่กระจายไป โดยทั่วถึงอย่าง รวดเร็ว ก็ มาดูสถานการณ์ ไวรัสโคโรนาในประเทศไทย ก็เมื่อวันที่ 12 มกราคมนะครับก็ ตอนนี้แพร่ไปทั่วโลก 91 ล้านคนเมื่อวันที่ 12 มกราคมนะครับ โดยที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็ยังครองแชมป์อยู่นะครับ จากนั้น ก็มาแถวเอเชียเรา อินเดียก็เป็นประเทศที่มีคนติดเชื้อมากที่สุด ประมาณ 10 ล้านคนขณะที่สหรัฐประมาณ 20 กว่าล้านคนนะครับ ส่วนไทยเราว่า ไทยเราเองนี่ก็ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งใน second wave คือรอบที่ 2 นี้ นะครับโดยว่าเมื่อวันที่ 17 มกราคม ก็ติดเชื้อไป 374 คนโดยที่ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากสมุทรสาครซึ่งเป็นแหล่งแพร่เชื้อ ที่มาจากแรงงาน ย้ายท้องถิ่นฐานมาทำงานและนำเชื้อโรคเข้ามาก็เลยทำให้เกิดการแพร่เชื้อในหมู่แรงงานด้วยกันเนื่องจากว่า สุขภาพอนามัย ของแรงงานต่างๆอยู่ในที่คับแคบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับเนื่องจากว่าสถานะเศรษฐกิจต่างๆ บังคับ ทำให้เขาต้องอยู่ห้องหนึ่งหลายๆคนเชื้อก็เลยติดต่อกันอย่างเร็ว ครับก็เป็นเรื่องที่ จะต้องหาทางแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขเราก็คงจะต้องลำบากกับตัวไวรัสโคโรนาอีกนาน